สวัสดีค่ะ ป้าจ๋าเด้อ ป้าจ๋าสิมาเว้าพื้นว่า จับปลา จับปลา คืนก่อนที่ป้าจ๋าลงคลิปไปเนาะ มันเป็นแค่ลากครั้งแรกแหละ อันนี้สิจับแห้ง จับแห้งประมาณนี้ ประมาณ แต่ตอนแรกหรือเพิ่นสิจับก่อน ป้าจ๋าก็บ่แน่ใจเด้อ ถ้าเกิดว่ามันทัน ป้าจ๋าก็สิถ่าย ป้าจ๋าก็สิลงคลิปอีก ถ้ามันทัน ถ้าทันได้ ป้าจ๋าก็สิลงคลิปอีก เบิ่งมะกล้วย ป้าจ๋าก็สิลงคลิปอีก สิเอาคลิปมาฝาก ถ้ามันทัน ถ้ามันทัน ป้าจ๋าก็สิเก็บเกี่ยวมาฝากอีกรอบหนึ่ง มันแห้งแล้ว แห้งแล้ว ที่จริงเพิ่นว่าสิจับเมื่อคืนนี่ล่ะ แต่บังเอิญว่ามันแห้งบ่ทันหั้นนะ ก็เลยบ่ได้จับ พามาเบิ่งกล้วย ก็เลยบ่ได้จับ นกก็หลายๆ โอ้ย ปลา โอ้ย พุ้น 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 มันเด้ พุ้น พุ้น เบิ่งโลดเด้อนี่ พุ้น ยังหลาย ยังหลาย วูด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 อยู่ ยังหลายอยู่จ้ะ เลาะป่ากล้วย เลาะป่ากล้วย ป่าอ้อย กล้วยอ้อยซอยปี กล้วยงาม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  เพิ่นก็ให้กินอยู่เด้อจ้ะ แต่ป้าจ๋าก็บ่ค่อยได้กิน บ่ค่อยได้กินเลย เนื่องจากบ่แม่นอยากกิน บ่แม่นมาด <laughs> แต่มันกินบ่ได้หลายดอกพี่น้อง ก็กินพอดีสมมาพาควร บ่ซั้นป้าจ๋า เวลาป้าจ๋ากลับบ้าน ป้าจ๋าก็ได้เอากลับนำเด้อ เพิ่นก็เป็นของฝากให้ป้าจ๋าเมือฝากพี่ฝากน้องอยู่ เมือไปวัดไปวาอยู่ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเลยเด้อจ้ะเด้อ ประมาณนี้ ถ้ามันแห้ง โอ้ย ถ้าป้าจ๋ามาทันเด้อจ้ะ ป้าจ๋าก็สิถ่ายให้เบิ่งหั้นนะจ้ะ ถ้าป้าจ๋ามาทันป้าจ๋าก็สิถ่ายให้เบิ่ง โอ้ย เพิ่นปลูกกล้วยปลูกอ้อยฮะ เอื้อย พี่สาวเพิ่นเป็นแม่บ้านเนาะ เพิ่นก็ปลูกกล้วยปลูกอ้อย เพิ่นก็อยู่ธรรมดานี่ล่ะ ขยัน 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 ขยันคักค่ะ คุณยายก็เป็นแม่บ้าน เพิ่นก็ปลูกกล้วย ปลูกอ้อย ปลูกหน่อไม้ หน่อไม้หวานเด้อ เพิ่นปลูก จักมื้อป้าจ๋าสิพาเข้าไป เป็นหยังป้าจ๋าให้หน่อไม้ป้าจ๋าก็ได้กิน แต่ป้าจ๋าแบบสะดวกที่สิกินหม่องนี้มันเนื่องจากมันใกล้ที่ทำงาน แล้วป้าจ๋าก็รีบเข้าก็ได้กินโลดนะน่าจะ รีบเข้าป้าจ๋าก็ได้กินโลด โอ้ย มื้อนี้พระอาทิตย์ก็บ่อันนั้นเด้อจ้ะเด้อ มันครึ้มๆเนาะ สองมื้อล่ะ ก็สิมีนกมากวนๆมาเลาะเพิ่นแหน่เด้ เผื่อเจ้าของใหญ่มา <laughs> นก โอ้ รู้จักแท้นะ แค่ปล่อยน้ำใหม่พะนกเป็ดได้จ้ะ รู้จักดีคัก แต่ถ้าเป็นประมาณนี้ ถ้าจับแห้งกลางคืน มันก็สิบ่ค่อยเห็นปานใด ก็สิเป็นคือมื้อนั้นล่ะเนาะจ้ะ ป้าจ๋าฝากขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ที่อุตส่าห์ ของน้องๆ ฝั่งพุ้นบ่แม่นเด้อ เจ้าของเพิ่นได้ นี่ล่ะ เป็นหยังป้าจ๋าคือมีเสียงแม่อีเมียงซอน ที่พักของป้าจ๋ามันใกล้กับบ่อเลี้ยงของคุณยายเด้อจ้ะ มันใกล้กับบ่อเลี้ยงของคุณยาย เพิ่นก็ปลูกกล้วยปลูกอ้อยประมาณนี้ล่ะจ้ะ นี่ เป็นรายได้ของพี่สาวเพิ่น มันก็งามเลยจ้ะ กล้วยบ้านเฮาก็แฮงแพง อยากครึ้มๆเนาะ กล้วยบ้านเฮามันอยากแพงๆเด้อจ้ะเด้อ บ่แม่นอยากแพง มันแพง เวลาป้าจ๋าเมือหรือป้าจ๋าอันนั้น ป้าจ๋าก็ได้เอาเมือฝากเมือต้อนคือกันจ้ะ ได้เมือฝากเมือต้อน ก็ฝั่งพุ้นก็บ่แม่นของเพิ่นได้ อันนี้เป็นของคุณยายที่เฮียเพิ่นดูแลให้ แบบนี้นะจ้ะ ป้าจ๋าก็เลยเก็บเกี่ยวมาฝาก ว่าถ้ามันแห้ง หอยกะ มื้อลากมื้อคืนน่ะกะ หอยได้แบบหลายเลยจ้ะ กะเพิ่นก็เก็บเอาเนาะ ป้าจ๋ายังเว้าอัน ค่ะ หอยส่วนมากมันก็มีจนช่วงที่อัน ปล่อยน้ำใหม่หรืออิหยังแบบนี้ค่ะ มันก็ได้กิน คือเพิ่นก็เกิดใหม่เนาะ นกก็มักเด้ หอยกุ้งหอยปูปลา นกมักคักเด้อค่ะ แต่ว่าแต่นกคนก็มัก <laughs> แล้วนับประสาสังกะนก ประมาณนี้แหละจ้ะ ป้าจ๋าเอามาฝาก อุ้ย โอ้ ตื่น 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 มันตื่นแล้วนะจ๊ะ นกมามันก็ตื่น เพราะว่ามันออ มันซอ มันแบบบ่กล้าไปน้ำเลิกละ <laughs> เพราะว่าคิดว่าเขาต้องจับแน่ ก็เลยบ่กล้าไปน้ำเลิก นกเพิ่นก็ โอ้ เพียบเลย กินกุ้งหอยปูปลา ปลาเพิ่นก็กินหั่นละ แต่ตอนนี้เพิ่นกินหอยได้ หอยเสียบ หอยกี้บ้านเฮา หอยกาบบ้านเฮา โอ้ย หน่วยใหญ่ๆ คันจับทันค่ะ ปีแล้วนี่ได้แค่จักหน่วย บ่ฮอด 10 หน่วยส่ำใดจ้ะ มันเอาบ่ทัน เอาบ่ทันกับนก โอ้ เอิ้นหมู่มากิน เอาบ่ทันกับนกจ้ะ ป้าจ๋าก็เลยเอามาฝาก เอามาฝากให้เบิ่ง ย่างก็อยากอันนั้นเด้อ นี่ ป้าจ๋าก็เอามาฝากมาต้อนให้พี่ๆน้องๆ ป้าจ๋าเบิ่งเด้อว่า ป้าจ๋าอยู่บ่ได้คือมีเสียงนกเสียงหยัง เสียงนั่นเสียงนี่หั้นนะ เสียงแมงอีแมงซอน เสียงแมงอีแมงซอน แมงจิล้อ เอ้า สิเห็นสมุนไพรป้าจ๋าแล้วเนาะ โอ้ย บ่สะออนป้าจ๋า บ่มากระถินป้าจ๋านี่นะ พวกตำมะฮุ่งก็กินอยู่นี่ล่ะจ้า แซ่บเสยลูกเขยตาแหวงเขาเว้า นี่ นี่ เครื่องครบ ยังบ่ครบปานใด คนขยันหมั่นเพียรบ่อดตายเด้อ นี่โพดแล้ว อ้าว ถุงหยังนมเอามากินอีกอะ กะเพราป้าจ๋าก็เพียบภาพ เพียบ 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 กะเพรานี่ ผลจากของกะเพรานี่ มันได้มาจากครัวป้าจ๋าได้นะฮะ เป็นหยังมันคือดังแท้ ได้มาจากพันท้ายนรสิงห์ พระราม 2 ร้าน แถวร้านลูกค้าที่ป้าจ๋าไปส่ง แล้วเพิ่นให้ไปเข้าไปเอาของไปเก็บไว้ที่ในบ้าน ป้าจ๋าเลยเห็นกะเพรา เพิ่นบอกว่าเพิ่นโรยไว้ซื่อๆ ป้าจ๋าเลยขอ พ่อบ้านก็ขอทั้งใบแก่ๆ อันนี้ก็แก่มา ป้าจ๋าเอาอันนั้นมา ที่เอามาตอนแรกคิดว่าสิเอามาแค่มาต้มเป็นยานี่ กะเพรา กะเพรามีประโยชน์เด้อจ้ะกำลังแตกป้าจ๋าเด็ด ตัวแก่มันก็ปล่อยไว้ให้มันแก่นะ กะเพราแหล่มีประโยชน์ในการชงดื่ม เวลาเราต้มน้ำมันร้อนแล้วก็ทิ่มเข้าไปเพื่อกันว่าไผบ่มักฉุนจะกินกะเพราแหล่ก็บ่ฉุนปานใดเด้อจ้ะ หรืออาจสิเป็นที่ความชอบ มันสิเฮ็ดพักผ่อนนอนหลับนอนสบายหั้นนะจ้ะนี่มันสิเฮ็ดให้ผ่อนคลายเด้ กะเพราแหล่ มีประโยชน์เด้อจ้ะเด้อแฮ่งช่วงโควิดนี่ กะเพราแหล่ กระชาย กระชายคุณยายให้เป็นดงโพ ป้าจ๋า บ่ได้เข้าไปถ่ายให้เบิ่งเนาะเพิ่นปลูกซับใส่กับอันหน่อไม้หวานเพิ่นเด้อจ้ะ ป้าจ๋าโชคดีคัก อยู่มีแต่คน อยู่กับคนดีมีเมตตา ถ้าเป็นคนอื่นเขาบ่อดตายเลยนะมันนั่นนี่นั่นนี่คือสิประหยัดได้ นี่ ป้าจ๋ากินหรูอยู่สบายอย่าว่าโอ้ยมันกินหรูอยู่สบายแท้เฮือนซานทุกข์ๆยากๆแม่นโพด นี่ อัน ช่วงนี้มันช่วงโควิดเนาะเฮาก็ดูแลรักษาสุขภาพส่วนมากป้าจ๋าเนาะมันอยู่นี่ต้มปูต้มปลาก็ใส่ข่ากับตะไคร้แบบหลายๆแบบนี้หั้นนะจ้ะ ข่าตะไคร้หลายๆซะ ให้มันมีกลิ่นให้มันอันนั้นแต่ว่ามีประโยชน์อีหลีเด้อจ้ะ กะเพราบ้านกะเพราโบราณน่ะมีประโยชน์มากทุกกะเพราก็มีประโยชน์แต่ถ้าเฮาปลูกเองมันก็ยิ่งมีประโยชน์อันนี้ค่ะมันบ่ได้ใส่หยังส่วนมากกะเพราบ่ต้องการใส่หยังดอกจ้ะเพิ่นกินเพิ่นฉุนมันเฮ็ดให้ อย่างอื่นบ่มักแต่โอ้ยกว่าที่ป้าจ๋าสิได้ กะเพรามาได้ น้อยๆนี่นกมักคักเด้อ นี่นกนี่เพราะว่าเราปลูกแบบธรรมชาติเราบ่ได้ปลูกใส่ยงใส่ยาหยัง จิกยอดเอาแนวมากวบเอาไปสั่งมาโอ้กว่าสิได้ประมาณนี้ประมาณนี้ กะเพราแหล่มีประโยชน์นอกจากใส่กะเพราใส่ผัดกะเพราใส่อันนั้นแล้ว ต้มเป็นน้ำชาป้าจ๋ามัก เฮามีเยอะแบบนี้ค่ะ เฮาต้มธรรมดาเบิ่งแหน่เด็ดจนบ่มียอด เฮาต้มส้มกินกับน้ำร้อนได้สบายเลยจ้ะ กินแล้วมันผ่อนคลายมัน กินแล้วมันสบายนอนหลับสบายจ้ะอันนี้ค่ะนอนหลับสบายเด้อ นอนหลับสบายคลายเครียดได้กะเพราค่ะบ่ได้ว่าแต่กะเพราหลากหลาย นี่ กะเพรากระชายเนาะต้านโควิด กระชายกินสดได้เลยจ้ะกินไผกินได้กินสดกินกับน้ำพริกน้ำหยังได้เลยกระชายพวกหอมแดงหอมแดงคุณประโยชน์มันก็แก้หวัดแก้อิหยังแบบนี้เนาะ แก้หวัดคัดจมูกหอมแดงแต่กระชายนี่เพิ่น เน้นมาในส่วน กินฉุนๆเนาะป้าจ๋าว่ามันก็อันน่ะเบิดนั่นล่ะกินฉุนๆเนาะ มันมีประโยชน์เบิด ป้าจ๋าขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ป้าจ๋าว่ามีโมมีเมหลายอย่างแล้ว ไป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  กำลังแตก กำลังแตก ส่วนถ้าอ่อนๆแบบนี้ส่วนมากป้าจ๋าก็ถิ่มใส่เลยเด้อจ้า บ่ได้มีการที่ว่าอันนั้นเอาออกเลย ดอกมันนะ ถ้าอ่อนๆ ป้าจ๋าเอาใส่แกงเลย สดเลยจ้ะ ใส่ต้มใส่แกง สดเลย ผัดกะเพรา ต้ม เดี๋ยวนี้สิออกมาทางบ้าน มาทางกลางๆแล้วป้าจ๋า แต่ถ้าบ้านนอกเฮาสิบ่เน้นใส่กะเพราหรือว่าอันนี้ ส่วนมากเขาสิกินใบผักอีตู่เนาะ ผักอีตู่ ใบแมงลัก ผักอีตู่ ป้าจ๋าขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ป้าจ๋ามาให้เบิ่ง จ๋าเอาหยังเนาะมาให้เบิ่งนี่ ประโยชน์ ประโยชน์แก้โควิด โควิด โควิด โควิด-19 นะ ป้าจ๋าสิเว้าบ่ถืก ตาแสงเว้า ป้าจ๋าเว้าบ่ถืก ป้าจ๋าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ สำหรับซับสไครบ์ ยอดการติดตามของป้าจ๋า ป้าจ๋าขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ที่มาส่องมาแยงมาเบิ่ง คนผู้ฮ้ายไทเปผู้ดังแมบๆ คนดำๆแหล่ๆ ฝากเป็นพี่เป็นน้องในอ้อมอกอ้อมใจในครอบครัวบ้านพี่ยูนำแหน่เด้อ ครอบครัวทุกๆบ้านหั่นละเนาะ เป็นพี่ๆน้องๆกับป้าจ๋าได้เด้อจ้ะ ขอป้าจ๋าเข้าไปเป็นพี่ๆน้องๆได้คือกันเด้อจ้ะเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะ กราบขอบคุณมากๆนะคะ